5 อันดับยอดมวยสุดแกร่งจากค่ายมวยลูกทรายกองดิน เนื่องจากนี้จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
お前はもう死んでいる。
อันดับที่ 5 ดาราทองลูกทรายกองดิน อันดับที่ 4 เพชรสุริยาลูกทรายกองดิน
อยากขนกลับอีกแล้ว
อันดับที่ 3 ม่านฟ้าลูกทรายกองดิน อันดับที่ 2 แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน
สวัสดีครับ ผมบังจูดูแป๊บเดียว
อันดับที่ 1 อาร์สลี่ลูกทรายกองดิน